ความรู้เรื่องเสื้อผ้าเนี่ยวันนี้จะมาคุยเรื่องความรู้เรื่องเสื้อผ้าให้ฟังนะครับ ความรู้เรื่องเสื้อผ้านี่สำคัญจริงๆนะ ครั้งที่แล้วเราคุยกันเรื่อง TC TR Cotton Poly Collagen นะครับ ครั้งนี้จะมาคุยเรื่องของ cotton 100% cotton 100%เนี่ย มันจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะ cotton 100%ข้อดีของมันคือราคาไม่แพงนะครับ ข้อดีอันที่ 2 คือสวมใส่สบายนะครับ ข้อดีอันที่ 2 อันที่ 3 ก็คือนอกจาก 1 ก็คือ ใส่แล้วเนี่ยสบายราคาก็ไม่แพงนะครับ แล้วเสร็จเรียบร้อยจบปั๊บเนี่ยนะก็สามารถใส่ได้ทุกโอกาสนะครับ โดยเฉพาะเสื้อผ้าที่เป็น cotton 100% cotton 100%อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะ ข้อด้อยของมันก็จะมีปัญหาหนึ่งก็คือยับนะฮะยับค่อนข้างง่ายนะฮะรีดค่อนข้างยาก แต่บ้านเราเดี๋ยวนี้เทรนก็ไม่จำเป็นต้องไปซักไปรีดอะไรให้มันเสียเวลามากมาย ซักเสร็จแล้วยิงสะบัดสะบัดแล้วก็แขวนเท่านั้นเองนะฮะไม่จำเป็นต้องไปรีดก็ได้ เดี๋ยวนี้วัยรุ่นจริงๆเขาก็ไม่ค่อยได้รีดนะ โดยเฉพาะเสื้อถ้าเป็นเสื้อยืดคอกลมเนี่ยก็ใส่แบบสบายๆนะยับหน่อยๆก็ดูโอเคนะ <laughs> ก็ไม่ได้เป็นไรนะฮะแต่ถ้ามีคำถามว่าแล้วต้องการให้มันรีดง่ายๆมีไหมมีนะฮะก็จะเป็นผ้าที่ผสม TC นะผสม เรยองหรือผสมคอลลาเจนเข้าไปเนี่ยมันก็จะรีดง่ายขึ้นนะครับ เสื้อผ้านี่นะงั้น cotton 100%จริงๆแล้วผมก็เชื่อว่าบ้านเราก็ค่อนข้างจะเหมาะนะครับวันนี้ cotton 100%ก็อยากแนะนำให้พวกเราใส่นะฮะเพราะว่าเสื้อผ้าราคาก็ไม่ได้แพงมากมายนะครับ ยาว